ครับ สวัสดีครับนักศึกษานะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะ สอนการใช้ javascript นะครับ แยกต่างหากจากไฟล์เอกสาร html นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยจะสอน เรื่องการเขียน javascript แบบเบื้องต้นนะฮะ ก็ยังไม่ได้เต็มรูปแบบนะครับ ก็ นะครับ ไฟล์เดิมของเรานะฮะที่ผมทำงานนะครับ ชื่อ testjs.html นะครับ นะฮะ ในไฟล์ html ชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีแท็กที่เป็น javascript เห็นไหมฮะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนบนกับส่วนล่างนะฮะ <coughs> ทีนี้ นะครับ หากเราต้องการ ผมเอาเพียงส่วนบนกันแล้วกันนะฮะส่วนล่างผมไม่ใช้แล้ว นะฮะ หากเราต้องการจะแสดงข้อความ hello javascript เนี่ยฮะที่ส่วนบนของหน้าเว็บเพจ นะครับ แล้วเราต้องการที่จะแยกเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ แยกไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนะฮะเพื่อประโยชน์ก็คืออย่างที่ได้บรรยายไปในคลาสแล้วก็บอกแล้วว่า มันสามารถเอาไป reuse ได้นะฮะเอาไปใช้กับไฟล์อื่นได้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะนี่คือไฟล์ testjs.html นะครับ ผมตัดไปก่อนนะฮะแล้วก็ สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะฮะไฟล์ new นะฮะเลือก javascript นะครับ เสร็จแล้วคลิก create นะฮะ ในไฟล์ javascript เนี่ยนะฮะมีแค่นี้เองมี document.write hello javascript นะฮะ ไม่ต้องเอาแท็ก script ตามมานะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะ เสร็จแล้วบันทึกนะครับ ชื่อว่า js_hello นะครับ พอบันทึกไปเนี่ยมันจะมีนามสกุล .js ขึ้นมาให้เอง นะครับ จากนั้นเนี่ย ไฟล์ test.js เนี่ยอันเดิมนะฮะที่เราตัดโค้ด javascript ออกไปเนี่ยนะครับ เรา เพิ่มนะครับ attribute src นะครับ นะฮะแล้วก็ ระบุชื่อไฟล์เลยก็ได้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะฮะ test.js กับ js hello นะฮะ หรือคุณจะ browse ก็ได้นะฮะพอคุณคลิก browse เนี่ยคุณก็คลิกที่ไฟล์ที่คุณต้องการแล้วคลิกโอเค นะฮะเขาก็จะใส่โค้ด javascript มาให้คุณเอง นะครับ save นะครับ โอเคนะครับ save นะครับแล้ว ผมขอลองรันด้วย Firefox นะครับ นะครับนี่คือไฟล์ที่อันนี้คือผลที่ได้จากการรันไฟล์นะครับ testjs.html hello javascript นี่ยังอยู่นะฮะ ยังทำงานอยู่นะครับ ผมลองแก้ไขข้อความนะครับ จากภายนอก บันทึกนะครับ ลอง refresh ดู ครับจากภายนอกเห็นไหมฮะก็คือใช้ javascript จาก ภายนอกเอกสาร html นะครับส่วนที่ผมได้เคยอธิบายไว้ว่ามัน reuse นะครับ ก็คือการนำไฟล์ javascript อันนี้นะฮะกลับไปใช้กับ ไฟล์ html อื่นๆนะครับหรือไฟล์เว็บเพจแบบอื่นๆนะครับ ลองดูนะฮะผมจะลองสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่อันนึงไฟล์ html นะครับ ผมจะเลือกเป็น html เวอร์ชัน5 เลย นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ลิงก์ไปยัง ไฟล์ javascript นะครับ js hello นะฮะสำหรับเรียกโอเค นะครับ คลิก save นะฮะตั้งชื่อไฟล์ว่า test 2นะฮะ select คลิก save นะฮะ src มันแก้กลับมาให้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะไม่ต้องกังวล เสร็จแล้ว ลองรันเพจดูนะครับ นะฮะ นี่คือHello JavaScript นะฮะจากภายนอกนะฮะแล้วก็ ข้อความเดิมก็คือสวัสดี html 5 บวกกับ JavaScript นะฮะ ส่วนนี้คือไฟล์แรกนะฮะที่เราทำงานด้วย ขอแยกเอาไว้ เห็นไหมครับ ข้อความ Hello JavaScript จากภายนอกเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ทั้งสองที่ นะฮะพอจะเห็นประโยชน์ไหมฮะว่าคุณสามารถที่จะเขียนโค้ด ที่ดิน ที่เดียวนะฮะ แล้วสามารถนำไปแบ่งกันใช้กับหน้าเว็บเพจอื่นๆได้ นะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ